ปาด
Hit, hit, Pinong. Oh.
ฝรั่งฟอเฮ็ดอันนี้ โอเค ดอกใหญ่เลย
I put out, huh?
อืม
Hele mooie grote, hè?
ปาดดอกนี้ ดอกใหญ่
Oeh.
มื้อนี้ฝรั่งอยากเก็บเห็ดจักสิเก็บฮอดฮอดใดดอกเดี๋ยวแกขี้คร้านแล้วล่ะ
This foot so big, huh?
จ้าขาอวบๆอยู่เด้อจ้ะพอได้เก็บอยู่เนาะค่ะ หรือว่ามันหนาวหรอกกะว่าจ๊ะ
Oh, hit, hit, Pinong. Oh, kapot. So pity, huh?
ฝรั่งอยากเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง อันนี้
So small.
เบิ่งเบิ่งฝรั่งปาดเห็ด
So small, huh?
อย่าโอเค
Ja, zeker oké. Okay. Only so small.
โอ้ยฝรั่งพอเห็ดพี่น้องมื้อนี้ฝรั่งอยากเก็บเห็ด
Heet, heet, Pinong.
เห็ดเห็ดพี่น้อง
Oh, you see?
อย่า
Grow inside.
อันเบิ่งฝรั่งตัดเห็ดกับคนไทยตัดเด้อจ้ะฝรั่งสิเอามีดตัดเข้าข้างในเนาะค่ะแต่คนไทยตัดสิตัดออก ส่วนมากฝรั่งสิตัดเข้าสังเกตเบิ่งดีๆ
Hele mooie, hè?
จ้ะ
Zo wij maak. นี่ดอกนุ่ง
นี่ดอกหนึ่งพี่น้องฝรั่งว่านี่ดอกหนึ่ง
Sometimes not easy go out, huh?
จ้ะ
They very stiff in ground, huh? Easy break then. You feel, huh?
ฝรั่งว่าดึงยากเฮ้ละมอย
Heet, heet, Pinong.
พออีกดอกหนึ่งแล้วจ้ะ
Oeh. Hele mooie. Quite big, hè? Toch?
อย่าดอกนี้ดอกใหญ่โอ้ย อ่ะโชว์ดิ
Ja, ja, ja. Even schoonmaken. Maar mooi, hè?
อืม
สวยมาก
สวยมากดอกใหญ่
Oh!
ปล่อยดอกหนึ่งแล้วพี่น้อง ดอกน้อยๆ
Kleintje, kleintje. So small.
อย่าโอ้ยเสียงรถกระดัง ดอกบ่ใหญ่เนาะจ้ะเห็ดป่านี่ดอกน้อยๆ
Maar wel heel mooi, hè?
อืม
Very beautiful.
ฝรั่งอยากเก็บเห็ดได้มื้อนี้
En อร่อยมาก hè?
อร่อยมาก ดอกหนึ่งกำลังโผล่พี่น้อง ดอกน้อยๆกำลังสิโผล่นี่จ้ะเจออีกดอกหนึ่งแล้ว นี่ดอกหนึ่งใบไม้ปกอยู่เนาะค่ะ เป็นตาดอกใหญ่อยู่เด้นี่ โอ้ยดอกใหญ่อยู่จ้ะดอกใหญ่อยู่คุณน่ะอุ้ยดอกบักใหญ่เลยจ้ะโอ้ยดอกของรถดอกบักใหญ่นึงจ้ะดอกบักใหญ่เลยยังงามๆอยู่เนาะค่ะป้านพ่อเห็ดมึงเนี่ยกำลังกำลังอันนั้นพี่น่ะอุ้ย
Oeh.
กำลังออกสามสามอันเอ้าเกิดแนวใดนี่เป็นแฝดโอ้ยมึงเนี่ยกำลังงามจ้ะนี่หัวหนึ่งคุณ น่ะ
Zo mooi.
เนี่ยพี่ช่วยก่อนอันนี้พี่ได้มาตาฝุ่นเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวตัดขาไปเลยเริ่มหนาวแล้วเนาะค่ะแต่ก็ยังพอได้เก็บอยู่อาจสิบ่หลายอืม พอได้ลุ้นนำอันเข้าเจ้าอยู่เนาะจ้ะ เพราะว่าหนาวแล้วอุ้ย สามดอกกำลังงามเลยเนาะ เสียงรถมันอาจสิดังแน่เด้อค่ะมันอยู่ไกลถนน เดี๋ยวตัดออกสิ อาจสิหนวกหูแน่ เบิ่งอันนี้จักสิ เกิดจั่งใดบุนี่ นะ อุ้ย สามสี่ดอกห้าดอก
สวยมาก
กำลังงามๆสวยมาก กำลังงามๆเลยคุณ ได้หลายเติบแล้วล่ะ เจออีกดอกหนึ่งแล้ว ดอกน้อยๆ สิเก็บเห็ดยามใดรถก็แล่นผ่าน หนวกหูรถ อืม ดอกอันซ้ำนี่กำลังแกงแซ่บเนาะจ้ะ กำลังแกงแซ่บเลย โอ้ยทุกคนทุกคนทุกคน
Oh.
กำลังกำลังโผล่โอ้ย โอ้ยจะเป็นหนวกหูรถ โอ้ขาใหญ่ค่ะ อู้ โคตรเตอฮะ
Oh.
ป๊าด
So deep
คุณอ่ะ
and so big.
โอ้ยหัวหน่อยๆแต่ว่าขาบักใหญ่เลยเด้อจ้ะ ดอก ดอกน้อยๆแต่ว่าขาใหญ่ ฮะ จะไปล้างน้ำเอา อันนี้ดอกหนึ่งจ้ะทุกคน กำลังงามเลย นะ ดอกมีแต่ดอกงามๆเนาะค่ะ ในตะกร้าไหมไกลเกิน Heel mooi ฮะ
Hmm. Al redelijk,
ดอกกำลังงามเลยจ้ะ
al redelijk veel, hè?
อืมเพิ่นน่ะมีแต่ดอกกำลังงามๆดอกบักใหญ่หนึ่งจ้ะ เอามีอันนั้นนำโอ้ยมีลูกนำ
Oh, small one.
ย่า
More small.
อือฮึเอาไอ้ดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยป๊าดสามดอกโอ้ย so big ฮะ
Yeah.
ใกล้สามดอกเลยจ้ะ
Very big.
น่ะอืมมีลูกพร้อมขี้ดินเนาะจ้ะขากันยังงามอยู่ So mooi.
Yeah. Ooh.
ป๊าดพี่น้องดอกนี่โอ้ยดอกใหญ่นึงงามคักตั้งจุดโปรดขากันแน่นเนาะจ้ะโอ้ยอย่างงามอื ม
So long.
ยามมาม้อยอะขาแน่นอยู่เนาะจ้ะเนาะอันอันขี้ดินทรายก็สิไปล้างเอาแล้วจ้ะโอ้ยงามคักว่ะคุณน่ะเต็มตาโอ้ยมีดอกหนึ่งทุกคนกำลังโผล่จ้ะโอ้โอ้น้ำน้ำน้ำกำลังโผล่เลยจ้ะกำลังโผล่โอ้ยขาบักใหญ่เลยจ้ะขาบักยางใหญ่โอ้ยงามคักดินหลายแน่เนาะโอ้ยขาอวบคักโอ้ยงามสะอ่อนสะอ่อนโอ้ยพี่น้องเบิ่งดอกนี่งามคักงามแน่ดูนะขากันแน่นแน่นโอ้ยมันเอาหยากเอ้ยโอ้ โอ้โฉหัก
Oeh, zo moeilijk.
โอ้ย
Jeetje.
ปาด คุณนะลุมบักใหญ่ มาเอามา อ่าฮะ ปาดขาอวบคัก โซ่มอย
สวยมาก
สวยมาก อืม เฮ็ดมือนี่งามคักจ้ะมีแต่ดอกงามๆ Vandaag heel mooi เลย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มีแต่ดอกงามๆพี่น้องนี่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกดอกหนึ่งเนาะจ้ะ นี่ดอกหนึ่งดอกนี่ดอกใหญ่
หนึ่ง
อุ้ยอุ้ย ทะเว
สอง
สองดอกอยู่นี่จ้ะ นี่
สาม
สามดอก มาหยิบตรงนี้เลย อุ้ยงามคัก โอ้ย คุณน่ะ ปิดไว้ อัน มอดไก่ตายเบิดแล้วเนาะจ้ะ เพราะว่าหนาวแล้วมอดไก่ตายแล้ว เอาอีกดอก ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง กำลังงาม อืม ผ่าตัด โอ้ยพี่ดอกนี่ดอกหนึ่ง กำลังโผล่กำลังโผล่ โอ้ยขาขาด ขาขาดจ่อย ดอกบักใหญ่ พุ่นนะ ขามันงอไปทั้งพี่เนาะพุ่นนะ ดึงออกก่อนเนาะเพราะให้เขาได้เกิดใหม่ โอ้ยเพิ่งสองดอกนี่จ้ะ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย เบิ่งบ่ทันได้โอ้ยเขาตัดไปแล้ว Someone cut already.
Ja.
อืม โอ้ยตายตายตาย ขาดเลยเนาะจ้ะมัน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 รากใหญ่นี่ ผู้นั้นอันมีฮอยคนตัดไปแล้วแต่สิดึงออกเนาะค่ะโอ้ยอันใดได้อยู่ สิดึงออกให้เขาเกิดใหม่ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิเน่า ถ้าบ่ดึงหากออกก็สิเน่าเลยหั่นก็สิดึงหากออก แสดงว่ามีคนมาหาแล้วเนาะ มีคนตัดไปแล้ว อืม โอ้สิมันเอาออกยากอืม They can come back. โอ้ มีคนหาแล้วหามาสาตัวนี้ พี่น้อง สองดอก เบิ่งเนี่ยกำลังงาม อันนี้ดอกหนึ่งฝรั่งหาไปแล้วเด้จ้ะ แต่ว่าเพิ่นก็สิ เพิ่นก็สิบ่เห็นอันที่ว่ามันบ่ทันโผล่เนาะ เพิ่นเอาแต่ที่ว่ามันโผล่ก็เลยเป็นโชคของเราโอ้ย เห็ดป่านี่งามคักเนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นมีอันนั้นเพิ่นมีมอด เบิ่งคลิปพี่แพรแว่ก็สิว่า โอ้ยยายแพรแว่พาหาแต่เห็ด <laughs> มักหาเห็ด มันหน้าเห็ดก็หาเห็ดจ้า มื้ออื่นพี่ก็ทำงานเนาะจ้ะ เมื่อวานนี่นึกว่าสิเป็นนั่นสิเหลือแต่ชื่อเมื่อวานนี่บ่สบาย สีขาว small one มีดอกหนึ่ง เมื่อกี้สายสายเข่าสายเข่ามันก็ตัด สงสัยลูกค้าโทรมานะจ๊ะมื้อนี้บ่ทำงานมาเก็บเห็ด โอ้ยพี่น้อง โอ้ยโอ้ยน้ำน้ำอุ้ยอุ้ยน้ำโอ้ยโอ้ยขาบักใหญ่เลยจ้ะคุณนะโอ้ยงามคักงามแน่โอ้ยโตอีหยังนี่ดอกกระตันตันฝรั่งตื่นฝรั่งโดดหนีเลย เห็นโตอันนั้นงามคักงามแน่เอิงจุ่มนี่สามดอก งามคักงามแน่โอ้ยเห็ดป่านี่งามคักงามแน่นะโอ้ยสะอ่อนหลายสามดอกงามๆ เดี๋ยวสิตัดขาเนาะจ้ะเนาะ ตัดจังไดล่ะ ขาแน่นๆเลยเนาะจ้ะ ขนาดห้อยคนหาไปแล้วเนาะ แต่ว่าฝรั่งเพิ่นก็สิบ่ เพิ่นสิเอาตาที่มันโป่งมาเนาะจ้ะ โอ้ย ไป มีแต่ห้อยคนตัด ทุกคน โอ้ย งามค่ะคุณเนี่ย คุณเนี่ย คุณน่ะ นี่สองดอกเด้อจ้ะเด้อ สิให้เบิ่ง อันนี้สองดอก โบเฟิน โบเฟิน นี่ดอกหนึ่ง นี่ก็ดอกงามๆอันนี้ดอกหนึ่งพี่น้อง เวสอะ คุณน่ะ เดี๋ยวพี่จะเอาดอกนี้เนาะอย่าเตยอีกปักเฮีย ป๊าด เบิ่งขาเบิ่งขาเบิ่งขาเบิ่งดอก
Zo mooi.
โอ้ยงามคักงามแน่พี่น้องจ้ะ โอ้ยคุ้มอยู่ดอกมื้อนี้ ขาอวบงามคัก
สวยมาก
มีสองดอกเด้อ สามดอกตัวนี้ เฮียดรีฮะ นี่ดอกหนึ่ง ดอกน้อยดอกหนึ่งเนาะจ้ะ อุ้ยอันนี้ กำลัง กำลังปงกับมีเนาะค่ะ ปาด โอ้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 โสมอย ปาด
So big.
ยาโครต โอ้ยสะอ่อน หายป่วยทันทีแบบนี้ มีน้องเพิ่นถามมาว่าเนาะจ้ะว่าพี่แพรแว่เฮ็ดงานอีหยังเนาะจ้ะเนาะ นอกจากเก็บเห็ด นอกจากเก็บเห็ดแล้วเฮ็ดงานอีหยังพี่ก็เฮ็ดงานเนาะจ้ะอยู่บ้าน เฮ็ดงานเฮ็ดงานนวดอยู่บ้านเนาะจ้ะ เปิดเปิดนวดอยู่บ้าน บัดนี้ช่วงช่วงเขาวิบวับก็เลย มาหาเห็ดจ้า มื้ออื่นพี่ก็สิทำงานเนาะค่ะเพราะว่ามีลูกค้านัดไว้หลาย แต่มื้อนี้ขอมาหาเห็ดก่อน อัน ลูกค้าก็โทรมาอยู่ดอกว่าหั่นแต่ว่าสิ หาเห็ดก่อนเอาดอกนี้จ้ะ โอ้ยคักแน่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ปากดูก็จะ อันมือกล้องก็สิเฮ็ด ถ่ายทรายในเด้อจ้ะเวียนหัวแน่ มือกล้องจำเป็น ที่มันงาม คุณนะป๊าดเต็มตาแล้วพี่น้อง เต็มตาแล้วเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยนี่ดอกหนึ่งจ้ะดอกหนึ่ง แบบนี้ อยู่ป่าได้เมิดมืออุ้ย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  ตาแนมหาใส่เห็ด จ้ะ โอ้ยพี่น้อง พออีกแล้วพออีกแล้ว นี่ดอกหนึ่งจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง แอนดา เออ นี่จ้ะนี่จ้ะ โอ้ยอยากอวดอยากอวดขาบักใหญ่หนึ่ง โอ้ยสิมันงาม อันนี้ดอกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เทิงๆอีกโบฟนเอ็น ปาด คุณนะ อันนี้ดอกหนึ่งจ้ะพี่ก็สิเอาดอกนี่เนาะเอียเตอร์อีกปักเฮียอุ้ยนั่นเอ๊ะเดซ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสี่ดอกจ้ะสี่ดอก พี่สิเอาดอกนี่ก่อน ตานี่ก็แนมหาเห็ดเลยจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตัดขาเทียเดียวเนาะเอาเอามาร่วมกัน เอ็นทเว นะตาแนมหาเห็ดอยู่ อันนี้อันนี้ตะกร้าบัง อาจสิเวียนหัวเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตากล้องนี่ถ่ายรูปบ่เป็นเด้ ขาโบแล้ว อะ แอนเดส เฮ้ย สะออนสะออน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาตัดขาให้เบิ่ง อุ้ยนั่นเอ็นเอ็นเอ็น โอ้บัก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 มานี่มานี่ come here come here Deze ook een. ปาดคือหมานแท้ปะโอ้ย <laughs> โอ้ยมันตกมันตก โทษทีโทษที ตื่นเต้นไปหน่อย เฮ้ย โอ้ เบิ่งนางงามก็ได้
Hey, Shootke. Kom je ook?
มึงพี่น้องมึงน้อง อันตะกร้าเฮีย พูดน่ะ เห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆ เฮ้ย พูดน่ะ โอ้ยงามคัก หมากะเห่า ป่านี่อันบ่มี บ่ได้ยินเสียงรถแต่ก็เสียงหมา
Hoi.
โอ้ยไปไปไป โอเคค่ะ เต็มตาเลยค่ะมึงเนี่ย เต็มตา คลิปนี้พี่ก็เสียไว้แค่นี้เนาะจ้าเนาะมึงเนี่ย เต็มตาอาจจะมีแต่ดอกงามๆเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าคลิปนี้ก็เสียไว้แค่นี้ล่ะเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจมาเก็บเห็ดนะพี่เพแวเนาะจ้าเนาะ คุณน่ะ เต็มตาเลยงามค่ะ บ๊ายบายจ้า